สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมและทาง GM ก็ได้ spoil มาเป็นที่เรียบร้อยในเมื่อวานนี้นะครับผมว่าตัวละครอะไรจะเข้าซึ่งเป็นตัวละครที่มีความเกี่ยวข้องกับน้ำโน้ตดนตรีแล้วก็ผีเสื้อซึ่งลุงคาดเดาเป็นมันวอลเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมปรากฏว่าอัปเดตปุ๊บ หลังหักดังอ๊อกนะครับผมเพราะว่าตัวละครที่เข้ามานั้นเป็นพระอภัยมณีเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งเราก็ไม่สามารถตำหนิ GM ได้เนาะว่าเอ้ยมันไม่ตรงอย่างนั้นมันไม่ตรงอย่างนี้นะครับผมมันตรงทุกอย่างเลยนะครับผมเพราะว่าพระอภัยมณีมีผีเสื้อครับมีโน้ตดนตรีครับแล้วก็มีน้ำเป็นวิญญาณน้ำอยู่ตรงนี้อ่าฮะส่วนความสามารถของน้องนั้นเดี๋ยวขอไปดูในหน้าตาอีเวนต์เนาะเพราะว่าตรงนี้มันเลื่อนแล้วมันกดยากมากเลยนะครับผมนะส่วนหน้าค่าตานะครับผมก็ เนาะ ยิ่งใส่ตุ้มหูแล้ว ว้าว taste GM เริ่มแปลกๆนะครับผมโอเคเรามาดูกันที่โอ้โห costume โคตรเท่แต่ไม่ใช่เราจะไปดูที่ความสามารถของน้องกันดีกว่านะครับผมความสามารถของพระอภัยมณีนะครับผมก็จะมีดังต่อไปนี้เมื่อเริ่มต้น turn แรกของฉันนะครับผมมีโอกาสที่จะเลือกการ์ดดนตรีหมายเลข1 2 3นะครับผมและจะอยู่จนจบ turn เนาะดนตรีหมายเลข1นะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามทอยผ่านตัวเรานะครับผมมีโอกาส 45% ที่จะบังคับฝ่ายตรงข้ามไปยังเกาะร้างทันทีนะครับผมแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกไปยังพื้นที่ของเรามีโอกาส 65% นะครับผมเพิ่มค่ามาทางเมืองคูณ4นะครับผมแบบ fix เนาะก็คือถ้าศัตรูมีความสามารถในการดูด เมืองคูณไปที่เมืองตัวเองมันก็จะดูดไปก่อนนะครับผมคูณ4ก็จะตามออกมาทีหลังนะครับผมโน้ตดนตรีหมายเลข2นะครับผมเมื่อตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส 70% จะข้ามมาทางพื้นฐานแล้วก็ป้ายสีเป็นระยะเวลา2 turn นะครับผมเมื่อเราถูกกักขังฟองสบู่เนาะมีโอกาส 65% ที่จะยกเลิกฟองสบู่นั้นทันทีก็คือเจาะฟองออกมานั่นเองส่วนโน้ตสุดท้ายนะครับผมมีโอกาส 40% ที่จะยกเลิก skill สลายก็คือยกเลิก skill สลายของฝ่ายตรงข้าม skill สลายให้สีพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดเป็นสีเดียวกัน blah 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 โอเคก็คือความสามารถในการดึงสีออกนั่นเองใช่ปะอันนี้อ่านแบบสแกนนะครับผม 40% นี่เป็น ตัวแรกเลยนะที่มีความสามารถนี้อยู่นะครับผมแต่แค่ 40% เนาะก็หวังว่าจะออกนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกไปยังพื้นที่ของฉันนะครับผมเพิ่มเข้ามาทางแบบ fix อีกแล้ว 65% นี่เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมที่โน้ตดนตรี3อันความสามารถ ไม่เหมือนกัน1อันก็คือเจาะฟองออกมาตรงนี้เนาะ แต่อยากให้เจาะฟองสบู่อยู่กับยกเลิกสลายมากกว่าเพราะว่าไปอยู่กับป้ายสีแล้วมันดู แปลกๆมันดูแปลกหรือว่ามันดูปกติ ลุงคิดว่ามันดูแปลกๆโอเคมาถึงไฮไลท์ของเราเลยนะครับผมความสามารถประจำตัวของน้องเนาะซึ่งเป็นความสามารถของตัวละครประจำเดือนของเซิร์ฟเกาหลีเลยทีเดียวนะครับผมที่มีชื่อว่าเจนัสหรือในรูปลักษณ์ของอานูบิสเมื่อตกพื้นที่ก่อสร้างของฉันใดๆก็ตามนะครับผมไม่ใช่ใช่ถูกต้องมีโอกาส 70% ที่จะอัญเชิญวิญญาณแห่งน้ำนะครับผมไปยังพื้นที่ที่ต้องการได้วิญญาณแห่งน้ำนะครับผมก็จะถูกอัญเชิญมาเนาะแล้วก็จะสร้างเชื่อมกับนะครับผมบันไดสู่ปรโลกสามารถสร้างวิญญาณได้สูงสุด5ตัวเมื่อเรานะครับผมหรือว่าตัวศัตรูใดๆก็ตามนะครับผม เดินไปยังวิญญาณนั้นหรือว่าเดินผ่านเนาะก็จะถูกดักจับไว้นะครับแล้วก็จะ สามารถนี่ไง นี่ เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดให้กลายเป็นหุ่นกระบอกหลังจากนั้นย้ายฝ่ายตรงข้ามไปยังบันไดปรโลกดังนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าเราจะโจมตีศัตรู วิญญาณน้ำต้องอยู่ ในแถวที่ศัตรู อยู่ เราไปเดินชนก็ได้หรือว่าศัตรูไปเดินชนก็ได้เนาะก็จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นหุ่นกระบอกแล้วก็ย้ายไปยังปรโลก โอเคงงไหม ไม่งงนะเมื่อทำการย้าย นักอัญเชิญ2คนขึ้นไปจะเคลื่อนย้ายไปก่อนหลังจากนั้นเราจะตามด้วยฝ่ายตรงข้าม ก็คือถ้าเกิดว่าเราเป็นคนไปตกนะครับผมเราจะถูกย้ายไปยังปรโลกก่อน และศัตรูที่อยู่ในแถวที่เราชนกับวิญญาณน้ำตรงนั้นอ่ะ ก็จะย้ายไปตาม โอเค โอเคนะครับผม วิญญาณแห่งน้ำจะแสดงผลสามารถป้องกันได้ด้วยจุดสตาร์แล้วก็โดนโล่นะครับผมแต่หมวกกันไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เขียนโล่ชาร์จมาด้วยอ่ะคิดว่าโล่ชาร์จก็น่าจะกันไม่ได้แต่โล่ชาร์จมันกันได้ทุกอย่างเนาะ โล่ชาร์จก็อาจจะกันได้นะครับผม แต่หมวกอ่ะหมวกป้องกันไม่ได้นะมันเป็นการโจมตีอันแบบอัญเชิญเหมือนกับอีกาของมันวอลนะครับผมถ้าเกิดว่าใครงงนะครับผมก็สามารถไปดูคลิปรีวิวเจนัสได้นะครับผมลงไว้ประมาณ3ปีที่แล้วแล้วเนาะ <laughs> ตัวละครเก่าอะไรขนาดนั้น ส่วนความสามารถที่2นะครับผมก็เอามา combo คอมจอยกับความสามารถในการสร้างวิญญาณแห่งน้ำนั่นแหละก็คือเมื่อทำการก่อสร้างขั้นสามหลังนะครับผมมีโอกาส 50% ที่ย้ายกลับลงมาตำแหน่งที่ยืนอยู่ 60% เมื่อไม่แสดงผล แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันมีโอกาส 65% นะครับผมจะล็อกค่าผ่านทางเมืองคูณแล้วก็เพิ่มค่าผ่านทางเมืองคูณทั้งหมดคูณ248แบบสุ่มอย่างสุดท้ายเมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการตกไปยังเมืองล็อกของเรานะครับผมมีโอกาส 65% ที่จะละเว้นการยกเว้นค่าผ่านทางก็ดูรวมๆแล้ว combo กันทุกความสามารถเลยไม่มีเราไม่ต้องหาจี้อะไรมาเพิ่มให้น้องโหดขึ้นแล้วน้องโหดในตัวเองอยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่มีตัวละครอะไรเลยแล้วก็มีเพชรเพียงพอประมาณ 200,000 เนาะ <laughs> ตัวละคร limited ขนาดนี้คิดว่าจะหมดกี่แสน ลุงก็ไม่กล้าสุ่มเลยนะครับผมน่ากลัวเกิน ส่วนพระอภัยมณีแบบตำนานนะครับผมเดี๋ยวเปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มขึ้นเป็น55แล้วก็เป็น8 5อ๋อ85ป้ายสีนะครับผมแล้วก็50กันสลาย แต่ขัดใจมากเลยอะขัดใจตุ้มหูขัดใจทุกอย่าง <laughs> ไม่ขัดใจอย่างนั้น เป็นตัวละครที่ เอ้ยเดี๋ยวจะหาว่าบูลลี่อีกนะครับผมไม่พูดก็ได้ คนปอกอย่าพูด ไปดูโมเดลกันดีกว่าโมเดลอ่ะไม่ติดเลยนะ figure อ่ะ <laughs> ติดที่การ์ดนี่แหละ figure ละโคตรหล่อเห็นไหม หัวโตเหรอเอ้ยดูรวมๆหัวโตว่ะเอ้าโมเดลสมัยเมื่อก่อนสมกับเป็นโมเดลไทย origi จริงๆนะครับผม หัวโตเชีย หัวโตมากเลย ส่วนไปดู costume กันหน่อยดีกว่านะครับผม costume ของน้องความสามารถก็คือ เมื่อกี้ก็ไม่ได้อ่านนะครับผม แต่ถามว่าเท่ขึ้นเยอะไหมบอกเลยว่าเท่ขึ้นเยอะมาก โอ้โห โคตรเท่ เมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการตกเมืองของฉันนะครับผมผนึกเคลื่อนย้ายเนาะห้าม warp นะครับจบ เฮ้ย costume เทพอะ แต่ติดอย่างเดียวหัวโตเหมือนเดิม โมเดลก็จะทำให้หัวไม่โตก็ไม่ได้เนาะ คนเราอะนะ โอเค วิธีการหาพระอภัยมณีนะครับผมเราสามารถหาได้แบบยากๆนะครับผมจากการที่เรานั้นจะต้องสะสมวัตถุดิบในการแลกเปลี่ยนอัญมณีนะครับผมทั้งหมด3ใบแล้วก็พีซสดใส A บวกฮะ อุ้ย หาแค่ A บวกเหรอไม่ต้องหา S 1อันที่เอา A บวก5อันมาแลก แล้วหา S แค่3อัน แต่เพิ่มวัตถุดิบ A มานะครับผมจากปกติหาอย่างละ2 2 2 2เป็น3 3 3 3นะครับผมก็คือเงา A บวกที่หายากโน้ตดนตรีหมายเลข1ที่คิดว่าน่าจะหายากนะครับผมโน้ตดนตรีหมายเลข2หมายเลข3คิดว่าน่าจะหาง่ายเนาะ โอ้ตัวละครประจำเดือนวิธีการหาง่ายขนาดนี้เลยเนี่ยส่วนตัวตำนานนะครับผมก็เติมแสงตำนานไปเลยนะครับผม300ฝ่าๆเนาะอีเวนต์เล็กเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับผมโดรนก๊อปปี้ซูเปอร์ชิลนะครับผมของภาพมหิมณียังไม่รู้ความสามารถเดี๋ยวก็ค่อยเข้าไปดูก็แล้วกัน โบนัสเหรอ ร้านค้าแพ็กเกจกับอีเวนต์ Early Bird Early Bird นะครับผมเพื่อหาตำนานอภัยมณีภายในวันที่14ก็คือวันนี้ รับรางวัลพิเศษตั๋ว S บวก1ใบ แล้วก็ไปซื้ออีก1ใบนะครับผมในราคา จุดจุดจุดนะเดี๋ยวเขาค่อยไปดูกันนะครับผมว่าราคาเท่าไหร่ อีเวนต์ login พิเศษนะครับผมซาลาเปายามเช้าเมื่อ login ในตอนเช้าแล้วก็มันเทศ diet นะครับผมมันจะ diet กี่โมงกินมันเทศ ตอนเย็นนะครับผม5 โมงเย็นเนาะถ้าเกิดว่า login เช้าครบ6วันนะครับผมรับไปเลย 1,000 เพชร ส่วน login เย็นครบ6วันนะครับผมรับไปเลยอีก 1,000 เพชรเช่นเดียวกันเนาะแล้วก็มีแสง fix ด้วยนะครับผมสลายการนางฟ้ากับออกเกาะ ตอนเช้าเหรอไม่ตื่นนี่สิทำไงได้อ๋อ11 โมงก็น่าจะไหวอยู่เค อีเวนต์ super limited edition ก็คือถ้าเกิดว่าเราฮะครุยมาจากไหนครุยอ๋ออีเวนต์จี้นะครับผมแต่ทุกคนพึงระวังนะครับผมน้องวอกก้ากินเมล็ดทานตะวันนี้มันจะมาในวันที่17นะครับผมดังนั้นวันนี้วันที่14อีเวนต์นี้ยังไม่เปิดนะครับผมก็ดูลาดราวไปก่อนว่าความสามารถของน้องมันคืออะไรเนาะเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมใช้การนางฟ้ามีโอกาส 55% สลายการนางฟ้าเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพยานแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส 70% ครั้งฟองสบู่แล้วก็มีโอกาส 60% เนาะป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับผมก็เป็นเอามาเพื่อน้องนั่นแหละเพราะว่าเราต้องเรียกศัตรูไปยังแลนด์มาร์คของเรานะครับผมถ้าเกิดว่าขังฟองไว้ก็น่าจะดีมิใช่น้อย เมื่อก่อสร้างมีโอกาส 40% นะครับผมใช้เอฟเฟกต์โลกมืดเนาะ1ช่องหน้าหลังนะครับผมเอฟเฟกต์โลกมืดถ้าเกิดว่าศัตรูมาลงนะครับผม skill ศัตรูจะไม่ติดเนาะเมื่อตกพื้นที่ฝั่งตรงข้ามมีโอกาส 80% ยะเว้นข้ามบรรทางนะครับผมแล้วก็ย้ายไปพื้นที่ใกล้ๆแสดงผล1ครั้งเท่านั้นแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ฝั่งตรงข้ามมีโอกาส 60% นะครับผมย้ายข้ามมาทางเมืองคูน เหมือนกับเป็นตัวละครที่ถูกสร้างมาเพื่อเอามาสู้กับตัวเองเพราะว่า ทุกสิ่งและทุกอย่าง เอามากันตัวเองหมดเลยเนี่ยย้ายข้ามมาทางเมืองคูนแล้วก็ในความสามารถของตัวเองก็มีเมืองคูนแบบฟิกเนี่ย แปลกๆส่วนที่อื่นนะครับผมก็จะมีเกาะลอยฟ้าหลุมดำนะครับผมถ้าเกิดว่าใครจะแก้ทางน้องจริงๆ ใส่เกาะลอยฟ้ามานะครับผมวาร์ปผ่าน ตัวที่เป็นวิญญาณน้ำได้เลยนะครับผม แล้วก็ไปภาวนาเอาว่าเขาจะโจมตีเราแบบพุ่งชนวิญญาณน้ำไหมแค่นั้น โอเค ยังไม่บอกกันแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาบอกอีกทีนึงวิธีการหาตอนวันที่17นะครับผมลุงจะได้มีคลิปลงเนาะ เมื่อกี้ติดอะไรบ้างติด ตรงนี้ในร้านค้านะครับผมลุงมารีวิวเร็วเกินไปไม่รู้ว่าร้านค้ามันจะอัปเดตหรือยังเขาไปดูแป๊บหนึ่งนะครับผม ในร้านค้าตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ต่างหากแล้ว นี่ฮะ ซื้อได้เลยเหรอ จี้ลิง10,000นะครับผมสำหรับโดน ซูเปอร์ลิงซูเปอร์โล 300 700 costume ถามว่า costume สำคัญไหม สำคัญกับดวงตานะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบสายหวานนะครับผมไปใส่ dark ก็สามารถรักษาดวงตาได้ระดับหนึ่งเลยนะครับผมส่วนความสามารถที่เพิ่มมานั้น ไม่ค่อยเท่าไหร่ เขาจะ warp ได้ยังไงทั้งๆที่เขาลงเลนมาของเราแล้วเขาน่าจะตายแล้วนะครับผม เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะ warp หรอก ใช่ไหม เฮ้ย แพ็กอีโวสุดฮิต และอื่นๆกลัวคำนี้มากเลยและอื่นๆ ถ้าเทียบกันแล้วอ่ะ 5,900 กับ 99 อ่ะ 99 อ่ะถูกกว่า 5,900 นะเพราะว่า 99 อ่ะเติม1,000 เพชรยังไม่ถึงเลยมั้ง ดังนั้นให้เลือก 99 เหรอไม่ต้องเติมนะครับผมได้อื่นๆแน่นอน โอเคไม่มีอะไรแล้วเมื่อกี้ติดอะไรอ๋อติดอีกหนึ่งอย่างนะครับผมก็คือความสามารถของ Super Shield Super โลนี่แหละโดรน Super Shield Super โล อ่ะโดรนนี้อยู่ตรงนี้นะครับผม ทุกโอกาสการทะลุเต่ามีโอกาส 45% นะครับผมชาร์จ เฮ้ย จี้ที่มี Super Shield เข้ามาแล้วแต่เป็นจี้ลิงก์ของ น้องผ้าภัยเท่านั้นนะครับผม บวก15เมื่อไม่แสดงผลเมื่อฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ landmark ผู้ landmark เพิ่มเติมไม่มีบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่ม 50% มันน้อยนะไม่มีบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มด้วยหรอ 10,000 นะอันนี้คือ 10,000 นะครับผม 10,000 เพชรนะ ได้แค่นี้เหรอ ตำหนิอยากตำหนิมากอยากตำหนิสุดๆจบแล้วเหรอมีแค่นี้เหรอ ถ้าถามว่า เจนัสนั้นดีไหมเจนัส มันดีมาก ถ้าจำไม่ผิด จำผิดก็ได้เพราะว่าความสามารถของเกาะลอยฟ้ามันมาหลังจากน้องแมงกะพรุนมาเนาะ เจนัสก็เลยโดนผลกระทบไปด้วยก็คือศัตรูสามารถวาร์ปข้ามผ่าน ผีอดูบิสของน้องได้ น้องก็จะลำบากตัวเองก็คือต้องโจมตีตัวเอง แต่การโจมตีของน้องหนักหน่วงนะก็คือเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นหุ่นกระบอกแล้วเชิญแบบทะลุหมวกด้วยเนี่ย แล้วน่าจะใส่แบบเชิญปาร์ตี้ได้ด้วยมั้งแล้วก็เชิญอีกรอบหนึ่งเชิญปาร์ตี้อีกรอบหนึ่ง มันผ่านมาปีกว่าแล้วเนาะลืมนะครับผมลืมว่าเจนัสเล่นยังไงไม่คิดด้วยว่ามันจะเข้ามาเพราะว่าคิดว่าน้องมันบอลจะเข้ามาเพราะว่าเป็นตัวละครที่มีขุยมีน้ำ เอ้ยไม่ใช่มีโน้ตดนตรีโน้ตดนตรีก็ขุยไงน้ำก็น้ำรอบตัวน้องไงผีเสื้อน้องก็มีตอนน้องออก action ไงแต่ไม่คิดว่ามันจะโดนดัดหลังขนาดนี้นะครับผม โดนหลอกอ่ะโดนหลอกถ้าเจมหาว่าเราแบบ เราหลอกง่ายอ่ะเสียใจนะครับที่ทำอย่างนี้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมในการเล่น เกมเศรษฐีก็แล้วกันอ๋อเมื่อกี้จะจัดอันดับแรงนี่ อันดับหนึ่งในใจลุงนะ ถ้า ไม่คิดถึงเรื่องเปอร์เซนต์ว่า ความสามารถออกหรือไม่ออกถ้าเกิดว่าทุกตัวละครเปอร์เซ็นต์มันออก 100% น่ะ เดท คนแรก ไม่เดทโคกับเดทอะมาคู่ๆกัน เจนัทอะ เอ้ยไม่ใช่น้องพาดไอเนี่ยไอตัวใหม่เนี่ย สู้สองตัวนี้ไม่ได้ ป้องกันขโมยเงินก็ไม่มี โดนอีกาไปขโมยเงินเหลือศูนย์ก็ทำอะไรไม่ได้ละก่อสร้างไม่ได้ แล้วก็เดทก็ ถ้าเดทใส่เกาะ ก็จะไม่ต้องติด วิญญาณน้ำน้องก็จะข้ามไป ข้างหน้าแล้วก็ไปตกไอ้พื้นที่ลาวาแล้วก็ขโมยเงินได้เลย เป็นต้น ถ้าเกิดว่า น้องพระอภัยมณีเนี่ยไม่มีจี้ 10,000 ที่เป็นจี้ซูเปอร์ชิลอ่ะ ก็จะป้องกันค่อนข้างยากนะครับ นะต้องเสีย 10,000 ในการซื้ออีก สู้ๆกันละกันเป็นกำลังใจให้นะครับผมไปละ ชุบชู